โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ก็ขอมาทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ Home Automation เนาะ หรือบนแพลตฟอร์ม Home Assistant ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับ เรื่องที่จะมาแชร์ในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ ผมเนี่ยจะใช้ตัววัดไฟในบ้านนะครับ ก็คือผมสั่งซื้อมาจากนี่แหละครับ จากของลุงล็อกนะครับ เป็นตัวอย่างนี้นะครับเนี่ยตัวอย่างนี้นะครับ เอามาใช้สำหรับการวัด จากเบเกอร์ main ที่เอามาเลี้ยงเบเกอร์ลูกในบ้านครับ ของผมนะตอนนี้ใช้แค่ตัวเดียวอยู่ก็คือ เอ่อใช้คำนวณว่าบ้านเรามีการใช้ไฟอยู่เท่าไหร่นะครับ จาก grid ก็คือจากการไฟฟ้าเข้ามาที่บ้านเราเนี่ยแล้วบ้านเราใช้อยู่เนี่ย ใช้อยู่เท่าไหร่นะครับ ผมใช้ controller ของลุงล็อกนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ controller เอ่อของ ของที่ตัวเองทำ ดี ไอ วาย นะครับ ที่เอามาจากอ่า Sonoff Mini อาร์ สอง นะครับ เอามา flash firmware Tasmota เข้าไปเนี่ย ก็ใช้ได้ครับ สักพักหนึ่งประมาณสัก สองสาม อาทิตย์มันก็จะเริ่มเจออาการว่า อยู่ๆมันก็ดับนะครับ แล้วก็ต้องคอยแบบปิดเปิดเบรกเกอร์ที่จ่ายไฟให้กับตัวไอ้ วัดไฟตัวนี้นะครับ แล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกๆ สองสาม อาทิตย์ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนกับว่า พอปล่อยไว้นานๆแบบนี้ครับ มันทำให้ตัวไอ้ พี แซด อี เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ สี่ ที เนี่ย มันเสียหายไปเลยนะครับ คือมัน มันไม่สามารถที่จะ อ่านค่าพลังงานไฟฟ้าในบ้านเราได้นะครับ ผมก็เลยหยุดโปรเจกต์เนี้ยถอดเก็บไว้ก่อนนะครับกำลังหาว่าหาหาเวลาว่าจะเอามาทำโปรเจกต์เนี้ยอีกครั้งหนึ่ง จน มาเจอ controller ของลุงล็อกนี่แหละครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็เลย สั่งของลุงล็อกเลยครับตัดปัญหานะครับ เอาของลุงล็อกมาใช้นี่แหละดีที่สุดนะครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับลุงล็อกนะครับ ผมแค่แนะนำว่าใครที่กำลังจะหาตัววัดไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ก็จบดีของลุงล็อกเนี่ยเขาจะใช้เฟิร์มแวร์ที่อยู่บน controller เป็น อี เอส พี Home นะครับ ซึ่งมีให้เลือกสองแบบสำหรับใครที่ มีเซิร์ฟเวอร์แบบผมบน Home Assistant ก็ลุงล็อกก็จะลง โค้ด แบบ deploy โค้ดมาให้เรียบร้อยนะครับเป็น compile โค้ดมาเสร็จปุ๊บก็ เราก็เอามา เข้าผ่าน integration ของเราได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีเซิร์ฟเวอร์แบบนี้นะครับ จะใช้เป็นคลาวด์ของลุงล็อกก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าผมทราบผมไม่ทราบเงื่อนไขราคานะ ก็ ไปติดต่อลุงล็อกกันเองนะครับ ตาม ที่อยู่นี้นะครับ นี่เพจนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็ผมก็จะมาจัดหน้า Love Rate Graph ประมาณนี้นะครับ ผมจะไว้สามแบบเนาะอันนี้เอามาดูกันก่อนนะครับ ก็คือให้มันอ่านค่าจาก grid มาแล้วก็ว่าเราใช้ที่อะไรบ้างอย่างตอนนี้ที่มีผมมีปลั๊กที่ใช้สำหรับวัดไฟเป็นของ Sonoff นะครับ เป็น เอส สามสิบเอ็ด นะครับ ตัวที่มันสามารถที่จะอ่านค่าไฟได้นะครับ ผมก็มาใช้คอมกับระบบ ตั้งแต่ ยู พี เอส ไปจนถึงเซิร์ฟเวอร์ของ Home Assistant รวมถึงเราเตอร์แล้วก็มีทีวีตรงนั้นนิดหน่อยนะครับ ก็คือใช้เลี้ยงระบบตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะอ่านค่าแบบนี้ แล้วก็ตั้งหน้า Love Rate Graph เป็นอย่างนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งตรงกลางเราจะใช้เป็น Entity ผมใช้เป็นอย่างนี้ โชว์เป็น real time ครับว่าณตอนนี้มันอยู่เท่าไหร่กี่ frequency นะครับ กี่ voltage power ที่ใช้อยู่เท่าไหร่ current เท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็วันเวลานะครับ ของผมเนี่ย ก็เลยทำเรื่องของค่าไฟไปเลยทีเดียวเลย วันนี้นี่คือประเด็นที่เรามาแชร์กันนะครับว่าผมเนี่ยหาเรื่องโค้ดที่จะเอามาคำนวณค่าไฟจากการที่เรามีอุปกรณ์ตัววัดแล้วเนี่ย เราลองมาแปลงค่าให้มันเป็นค่าไฟต่อวันต่อเดือนเนี่ย เพื่อให้เอาไปใช้ใน Home Automation อย่างอื่น เช่นของผมเนี่ย ผมก็ใช้วิธีการว่าในทุกๆวันมันจะยิงนะครับ เป็นค่าไฟรายวันเนี่ยส่งเข้าไลน์นะครับ เก็บเอาไว้เป็น record นะครับ แล้วก็ทุกๆวันจดนะครับ มันก็จะยิงเข้าไลน์เหมือนกัน แล้วก็แจ้งออกลำโพงภายในบ้านว่าเออวันนี้เรามีค่าไฟเท่าไหร่ เดือนนี้เรามีค่าไฟเท่าไหร่อย่างนี้อย่างนี้ พร้อมกับ reset ค่า total energy ด้วยนะครับ ก็ดี อันนี้คือถือว่าจบเลยนะครับ แล้วก็เริ่มเดือนใหม่กับบิลใหม่เลย อันนี้คือเงื่อนไขที่เราจะทำกันในวันนี้ก็คือเรื่องของการเอาคำนวณค่าไฟนะครับ ผมบอกอย่างนี้ก่อนเพราะว่าของเดิมของ Home Assistant เนี่ยมันมีหน้านี้ครับ มันมีหน้าของ Energy อยู่นะ มันก็จะเห็นการใช้งานแบบช่วงเวลานะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการใส่คอร์สคร่าวๆ ประเด็นก็คือไอ้คอร์สคร่าวๆของ Home Energy เนี่ย มันจะเป็นการใส่ค่าคอร์สคร่าวๆนะครับ จริงๆมัน สี่ จุดกว่าเนี่ยแหละนะครับสำหรับบ้านเนาะ หนึ่งจุดสอง นะครับ แต่ว่าค่าเนี้ยมันจะยังไม่มีเรื่องของค่า เอฟ ที นะครับ บ้านเรามันมีเรื่องค่า เอฟ ที แล้วก็มีค่าของค่าบริการและค่า service นั่นเองนะครับ มันไม่มีสองส่วนนี้เพราะว่าในต่างประเทศเขาเขาเคาะกันโดดๆอย่างนี้เลยนะครับ ฉะนั้นตัว Home Assistant เนี่ย อ่า คอร์สที่มันไปโผล่อยู่หน้านี้มันจะเป็นคอร์สคร่าวๆเองนะครับ มันไม่ใช่คอร์สโดยตรงที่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 มันจะเกิดขึ้นจริงเห็นไหมครับ เมื่อกี้มันหกสิบกว่านี่มันเจ็ดสิบกว่า มันก็คือบวกค่า เอฟ ที บวกค่า Service อะไรตรงนี้นั่นไปแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโค้ดนี้นะครับ กลับไปดูที่หน้า Node Red ผมใช้ Node Red นะครับ อันนี้คือโค้ดที่เสร็จแล้วของผมพร้อมใช้งานในระบบ Home Automation ของบ้านผมเนาะบนแพลตฟอร์ม Home Assistant นะครับ อ่าของผมจะมีแยกเลยนะครับ กลุ่มแรกก็คือเป็นการแจ้งทางไลน์แบบแบบวันนะครับ แล้วก็แบบเดือนนะครับ อ่าแล้วก็มีตัวที่จะยิงออกไปอยู่หน้าเมื่อกี้นะครับ เป็นเป็นการยิงเซนเซอร์เนี่ยออกไปนะครับ ให้เอาค่านี้ไปโชว์อยู่บนหน้า Love Rate นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นเอาไว้สำหรับ trace นะครับทีนี้ไอ้เรื่องเนี้ยที่เราจะมาคุยกันคือโค้ดชุดนี้ครับ มันคือโค้ดชุดนี้แหละที่ผมอ่ะหาหามาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ เนื่องจากว่ามีพี่ๆหลายคนทำก็จริงนะครับ ที่อยู่ใน YouTube อยู่ในตามบอร์ดต่างๆ แต่ว่า ผมลองเอาสูตรเหล่านั้นเนี่ยหรือเอาโค้ดเหล่านั้นเนี่ยมาใช้คำนวณจริงๆปรากฏว่า มันไม่ตรงอาจจะเป็นเพราะว่าเนื่องจากโค้ดมันเป็นระยะเวลานานครับแล้วก็เรื่องค่า เอฟ ที มันเปลี่ยนเรื่องของค่าบริการ service มันเปลี่ยนหรือแต่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันอีกนะครับบางคนคนที่เขาทำเขาจะอยู่ในส่วนของส่วนภูมิภาคผมอยู่นครหลวงอะไรแบบนี้นะครับฉะนั้น วันนี้ผมก็เลยมานั่งเคาะไปนะครับก็คือได้เป็นโค้ดแบบนี้จะไล่ไปทีละบรรทัดผมจะอธิบายให้ฟังว่า แต่ละอย่างมันคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นที่จะดูโค้ดชุดนี้นะครับผมอยากให้ดูเรื่องของประกาศของการไฟฟ้าณวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนนะครับ ก็คือ สำหรับบ้านที่ใช้เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วย ต่อเดือนเนี่ยก็จะมีค่า อัตราการใช้พลังงานเนี่ย หน่วยละประมาณนี้นะครับจะมีสามเลขสามชุดนี้ที่เราจะต้องใช้นะครับ สามจุดสองสี่แปดสี่ สี่จุดสองสองหนึ่งแปด แล้วก็ สี่จุดสี่สองหนึ่งเจ็ด แล้วก็รวมของค่าบริการด้วยนะครับ คราวนี้ อย่างแรกนะครับเรามาดูเรื่องของหน้าเว็บนี้นะครับ เป็นการคำนวณจากหน้าเว็บของการไฟฟ้าเองนะครับสมมติว่าผมใส่ค่าไฟฟ้าสองร้อยหน่วยใช่ไหมครับเลือกที่เป็น หนึ่งจุดสอง นะตามบิลของเรานะครับ เราก็จะได้ค่าไฟฟ้าส่วนแรกนะครับนี่ส่วนที่หนึ่งนะครับที่รวมค่าบริการแล้วเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสองจุดเก้าเจ็ด นะครับ โค้ดเดิมเนี่ยผมบอกก่อนโค้ดของลุงล็อกเนี่ยจริงๆก็มีโค้ดของลุงล็อกเหมือนกันนะครับแต่โค้ดของลุงล็อกเนี่ยมันจะเป็นค่า ค่านี้เท่านั้นคือเหมือนว่ามันจะเอาแค่ค่า base ของสามตัวเนี้ย มาคำนวณกับปริมาณการใช้ไฟเราโดยที่ไม่ได้มีการรวมค่าบริการกับค่า เอฟ ที นะครับค่า เอฟ ที คือค่านี้นะครับกับค่าบริการคือค่านี้ ของลุงล็อกเนี่ยเขาไม่มีสองค่านี้มันก็เลยเป็นที่มาว่าผมต้องมานั่งหาวิธีทำให้ไอ้ค่าเนี้ยที่เป็นสูตร master มาจากของลุงล็อกเนี่ยมันสามารถที่จะมา บวกตัวนี้นะครับกลายเป็นค่านี้แล้วก็มาบวกค่าพลังงานไฟฟ้าคูณค่า เอฟ ที แล้วก็มารวมภาษีด้วยแล้วกลายเป็นค่าเป็น total จริงๆที่เราต้องจ่ายนะครับ อันนี้คือที่มาเนาะ นี้เราดูในชุดโค้ดครับ ชุดโค้ดเนี่ย ผมใช้ node ที่ชื่อว่าฟังก์ชันนะครับ อ่าฟังก์ชันนะครับนี่นะครับแล้วก็แล้วก็ประกาศตามโค้ดเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะเอาโค้ดเนี้ยไปแปะไว้ให้นะครับที่ description เนาะ มาดูกันทีละบรรทัดนะครับผมจะบอกที่ไปที่มาเลยสำหรับคนที่อาจจะเริ่มใหม่แบบผมผมก็เริ่มใหม่เนาะฉะนั้นแรกๆผมก็งงว่าเอ๊ะ ค่าพวกนี้ตัวเลขพวกนี้มันมายังไงนะครับ อ่าอย่างแรกนะครับเราประกาศ m unit เท่ากับ payload ก็คือ payload ก็คือค่าที่ตัววัดไฟฟ้าเราเนี่ยมันส่งเป็นตัวเลขมาว่าโอเคณณณเวลานี้ที่เราตั้งเงื่อนไขไว้เนี่ย มีการใช้ไฟฟ้าอยู่ เท่าไหร่กิโลวัตต์ hour มันก็จะส่งเป็นค่าตัวเลขมาค่านี้เราเรียกว่า payload นะครับเราก็จะเอากำหนดว่า m unit เนี่ยเท่ากับ m payload นะครับ m cost ประกาศทิ้งไว้นะครับเพื่อจะเอา m cost ชุดนี้ไปใช้ในการบอกว่า cost ของค่าไฟพื้นฐานเราคืออะไรนะครับ แล้วก็ผมประกาศ m service เนี่ย เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดหกสอง เลยนะครับ ยี่สิบสี่จุดหกสอง ตรงนี้มาจากไหน ยี่สิบสี่จุดหกสอง คือค่าบริการเห็นไหมครับ รายเดือน ต่อ unit แบบนี้นะ นี่นะครับ mvat ประกาศทิ้งไว้นะครับ ยังไม่ต้องเท่ากับอะไรนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ตอนที่เราคำนวณเนาะ อันนี้ var m underscore ft เท่ากับเนี่ยผมใส่ ค่า ft ต่อหน่วยไปเลยนะครับ fix ไปเลยนะครับ หน้าเว็บเนี่ยบอกว่าค่า ft อยู่ที่ ยี่สิบจุดสี่แปด สตางค์ต่อหน่วยนะครับ เมื่อแปลงเป็นโค้ดมันจะเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์สี่แปด นะครับ อันนี้คือค่า ft เนาะ แล้วก็ประกาศ var m เท่ากับ var m underscore total ประกาศทิ้งไว้เพื่อเราจะเอา total เนี่ยไปใช้เป็นค่าจริงๆของแต่ละ เงื่อนไขแล้วนะครับ คราวนี้มาดูเงื่อนไขแรกนะครับ เงื่อนไขแรกคือท่อนนี้เนาะนะครับ if ที่หนึ่งเนี่ย m unit ก็คือ payload ที่เรายิงเข้ามานะครับ เท่ากับหรือน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะตีเป็นหน่วยนะครับ ถ้าเป็นผู้ภาษาเรา ให้มาคำนวณส่วนนี้นะครับ เป็นวงเล็บต่อไป มาให้มาคำนวณส่วนนี้คือ m cost เนี่ย จะเท่ากับ m unit คูณ สามจุดสองสี่แปดสี่ สามจุดสองสี่แปดสี่ มาจากไหน นี่ครับ ใช้ไฟฟ้าตั้งแต่หน่วยที่หนึ่งจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย การไฟฟ้าบอกว่าเขาจะคิดหน่วยละ สาม จุดสองสี่แปดสี่ บาท ฉะนั้นเราก็เอา m unit นะครับ มา คูณกับค่านี้ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็เอาไปบวกกับ m service ที่เราประกาศข้างบนไว้ ยี่สิบสี่จุดหกสอง นะครับ บวก m payload ที่เอาไปคูณค่า ft m payload ก็คือค่าที่เราได้จากเครื่องวัดไฟฟ้าเนี่ย เอาไปคูณกับค่า ft ตามสูตรที่บอกว่า ยี่สิบจุดสี่แปด สตางค์ต่อหน่วยใช่ไหมฉะนั้นมันต้องเอาค่าเนี้ย เอาค่า payload ไปคูณค่า ft มันจะได้ค่า m cost มา เป็นเท่าไหร่นะครับ บรรทัดชุดนี้ ก็คือจะมาจบอยู่ที่บรรทัดนี้นะครับ เป็น หกร้อยเก้าสิบแปด บวก ยี่สิบสี่ เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง จุดเก้าเจ็ด แล้วก็บวก สี่สิบจุดเก้าสี่ จะจบแค่บรรทัดนี้นะครับ บรรทัดต่อไปจะเป็นการคำนวณภาษีบวกกับค่า รายจ่ายที่เราใช้ค่าไฟฟ้าพื้นฐานบวกค่า เอฟ ที แล้วนะครับ มันจะกลายเป็นค่าภาษี ค่านี้เอาไปรวมกันแล้วมันจะกลายเป็นค่านี้นะครับ วิธีคิดก็คือ mvat เนี่ยผมใส่สูตรว่า mvat เท่ากับ m code นะครับ m cost คูณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับ เมื่อได้สูตรนี้ค่านี้แล้วนะครับ เราก็จะมา หาค่า m total ของ if ที่หนึ่งกันนะครับ m total เท่ากับ mvat เนี่ย m แบบนี้ผลที่ได้จากการเอา mvat เนี่ยนะครับ ไปบวก m cost ข้างบนนะครับ ฉะนั้นก็จะได้เป็น m total ของเงื่อนไขที่ต่ำกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ต่ำกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือ หนึ่ง จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองหน่วยนะครับ นี่ก็ได้ชุดแรกนะครับ ทีนี้มาดู if ที่สองนะครับ if ที่สองเนี่ยกรณีว่า มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่าตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดขึ้นไปเนี่ยนะครับ แล้วก็ M unit เนี่ย ต่ำกว่าหรือเท่ากับสี่ร้อยก็คือตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดไปจนถึงสี่ร้อยพูดง่ายๆนะครับมันจะอยู่ใน gap นี้อยู่ในเงื่อนไขที่สองเมื่อ M payload เรายิงมาปุ๊บสมมติยิงมาสองร้อย มันก็จะ ignore เงื่อนไขที่หนึ่งแล้วก็มา accept ที่เงื่อนไขที่สองในการที่จะคำนวณแล้วนะครับ มาดูโค้ดกันนะครับ M unit เมื่อเข้าเงื่อนไขนี้นะครับก็จะให้มาคิด M cost เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยเนี่ยคูณค่านี้นะครับคือค่าเดียวกันเห็นไหมครับ ได้เบสของค่าหนึ่งร้อยห้าสิบมาก่อนนะครับแล้วเราก็จะเอา M unit เนี่ยนะครับ เท่ากับ M unit ลบหนึ่งร้อยห้าสิบหมายความว่าอะไรมันจะหาค่าส่วนต่างที่เกินมาจากหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยแรกนะครับ แล้วก็เอา M cost เท่ากับ M cost บวก M unit ที่คูณ สี่จุดสองสองหนึ่งแปด มาจากไหน สี่จุดสองสองหนึ่งแปด คือชุดนี้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สี่ร้อย หน่วย นะครับก็คือจะมาเอาค่าชุดนี้ไปใส่ค่านี้นะครับ แล้วผมก็ไปต่อที่บวกค่าบริการ M Service ที่ประกาศเอาไว้ข้างบนนะครับ ยี่สิบสี่จุดหกสอง แล้วก็เอามา หาค่า M payload ก็คือค่าที่เราได้จากเครื่องวัดไฟฟ้ามาคูณกับค่า เอฟ ที นะครับต่อหน่วยสตางค์ เมื่อได้ M cost ไว้พักไว้ก่อนนะครับแล้วก็เอา M vat เนี่ย M vat เท่ากับ M cost คูณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด อันนี้เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะได้เป็น M total เนี่ยเท่ากับ M vat ก็คือบรรทัดนี้กับบรรทัดนี้บวกกันนะครับ ตีตกจบที่บรรทัดนี้สำหรับเงื่อนไขที่สองที่ อยู่ระหว่างหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึง สี่ร้อยนะครับ คราวนี้ถ้ามากกว่าสี่ร้อยล่ะนะครับ ถ้ามากกว่าสี่ร้อยเนี่ยมันก็จะมาเข้าเงื่อนไขที่สามนะครับ เลยนะครับหมายถึงว่า มากกว่าหรือเท่ากับสี่ร้อยคือตั้งแต่สี่ร้อยไปเนี่ย infinity เลยคุณใช้กี่หมื่นกี่พันหน่วยก็ตามมันจะมาตกอยู่ในเงื่อนไขที่สามนะครับ if ที่สาม ก็คือ เอา หาค่า m cost ก่อนนะครับ m cost เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบคูณสาม นี่คือส่วนแรกเห็นไหมครับ แล้วก็เอา สองร้อยห้าสิบ บวกสองร้อยห้าสิบคูณ สี่จุดสองสองหนึ่งแปด คือท่อนที่มันเกินมาจาก หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็เอามาบวกค่า m unit ลบสี่ร้อยหมายถึงว่าอะไรก็ตามที่มันต่ำ ที่มันเกินมาจากสี่ร้อยพูดง่ายๆนะครับเหมือนกันเหมือนกับข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเลย ให้เอามาเป็นค่านี้ แล้วให้มันมาบวกกันสามค่านี้มันจะได้ค่ายอดจริงๆที่มันต้องใช้ถูกไหมครับ แล้วก็เอามาคูณ สี่จุดสี่สองหนึ่งเจ็ด ค่านี้ก็คือค่านี้ครับ สี่จุดสี่สองหนึ่งเจ็ด ก็คือตั้งแต่ สี่ร้อย หน่วยขึ้นไปนั่นแหละนะครับ เอามาบวกค่า M service ก็คือ ยี่สิบสี่จุดหก นะครับ แล้วก็เอามาบวกเหมือนเดิม M payload ยิงมาเท่าไหร่ก็ตามคิดเป็นหน่วยคูณ M underscore เอฟ ที นะครับ ก็คือที่เราประกาศไว้ ศูนย์จุดสองศูนย์สี่แปด เป็นค่า เอฟ ที ก็เอามาคูณต่อหน่วยนะครับ แวต บรรทัดนี้เหมือนกันทุกอย่างนะครับ M แวต เท่ากับ M cost คูณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด M total เท่ากับ M แวต บวก M cost ข้อนี้ก็จะได้เป็น M total ที่มารอในการเรียกเอาไปใช้นะครับ บรรทัดสุดท้ายรองสุดท้ายนะครับ M payload ที่จะส่งออกไปหา โหนดตัวต่อไปเนี่ยจะเท่ากับ M total นะครับ เท่ากับว่ามันจะเรียกเอา M total ของทุกเงื่อนไข ไปส่งค่ายิงออกไปข้างนอกนะครับ ใครตามไม่ทันตรงนี้ ย้อนดูนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินเนาะ โอเค คราวนี้ มาลองครับในเงื่อนไขที่ผมทำเอาไว้ หนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อยยี่สิบ แล้วก็ เก้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อ่า อย่างแรกนะครับ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย ได้ สามเก้าห้าแปดสี่ นะครับ สามเก้าห้าแปดสี่ เห็นไหมครับ มานะครับ สองร้อย นะครับ แปดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง นะครับ สองร้อย ล่ะ แปดหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง นะครับ สี่ร้อยยี่สิบ ล่ะ นะครับ ได้ หนึ่งแปดหกสามจุดเจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดหกสามจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ อันนี้ สามค่านี้เป็นค่าที่ผมสมมุติขึ้นมานะครับ สำหรับสำหรับสามเงื่อนไขนะครับ อันนี้ผมลองไปค้นบิลการไฟฟ้าเดือนที่แล้วของบ้านผมเนี่ย ใช้ไปทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบสาม หน่วยนะครับ เก้าร้อยหกสิบสาม หน่วยนะครับ ทุกอย่างตามนี้ตรงบิลเป๊ะๆ ค่า เอฟ ที เป็นค่าปัจจุบัน ค่าบริการเป็นค่าปัจจุบันของเดือน สิบเอ็ด เดือนสิบ เลย นะครับ ค่าไฟฟ้าเดือนที่แล้วเนี่ย ตามบิลก็คือ สี่พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า สตางค์เหมือนกันเลย เป๊ะตรงตามเว็บนะครับ ฉะนั้นเราจะมาดูว่าสูตรเราเนี่ยตรงไหมนะครับ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด สี่ร้อย เอ่อ สี่พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ เท่ากันเลยนะครับ สี่พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า จบนะครับสำหรับการเอาค่านี้ไปใช้ แล้วผมก็จะเอาค่านี้นะครับ มายิง โดยใช้ node ตัวแรกนะครับ เป็น inject node นะครับ เอา inject node เนี่ยยิงทุกวันนะครับ ในเวลา ยี่สิบสามจุด ห้าเก้า เพื่อให้มันยิงเข้าไลน์เพราะว่า ตัววัดไฟฟ้าของทางลุงล็อกเนี่ย ลุงล็อกเขาตั้งเงื่อนไขไว้ว่าทุกๆเที่ยงคืนของทุกวันเนี่ยมันจะ reset ค่า daily use ให้เราเป็นศูนย์เป็นศูนย์นะครับเท่ากับว่า ศูนย์กิโลวัตต์ hour แล้วก็จะเป็นศูนย์บาทด้วยในทางโค้ดเรานะฉะนั้น ผมก็จะให้มันยิงก่อนนะครับ ยี่สิบสามจุดห้าเก้า ให้มันยิงส่งเข้ามาไลน์ไว้เลยนะครับแล้วก็ ส่งทางไลน์ไป สำหรับรายเดือนเนี่ยผมใช้ node ที่ชื่อว่า Con Plus นะครับ Con Plus เนี่ยมันแตกต่างกับ Ingest Node ยังไงนะครับ Ingest Node เนี่ยมัน มันได้แค่เป็นรายวันนะครับมันเป็น interval หรือว่ามันจะได้แค่แบบณเวลานี้ของทุกๆวันได้แค่นี้นะครับ แต่ว่าไอ้เจ้าตัว Con Plus เนี่ยที่ผมหามานะครับมีพี่ๆบอกมาในกลุ่ม Home Automation เนาะ ก็ลองเอามาศึกษาดูผมมันใช้ได้ครับ มันก็คือการใช้ ทำให้เกิดการกำหนดผมกำหนดไว้ว่า ทุกๆ แปดโมงห้าสิบเก้า นะครับ ของวันที่หกของทุกเดือนนะครับมันก็จะ ยิง ingest payload นะครับเพื่อให้มันมา toggle ผ่านอุปกรณ์ total energy นะครับของตัวลุงล็อกนะครับแล้วก็ให้มันไปผ่านชุด โค้ดที่แปลงค่าไฟของเรานะครับ แล้วก็ให้มันไปยิงออก เซนเซอร์นะครับ แล้วก็เพื่อเราก็ดึงจากเซนเซอร์เนี่ยไปแจ้งไลน์นะครับ ไปแจ้งไลน์เสร็จแล้วเราก็ ให้มันแจ้งออกลำโพง Google Nest ในบ้านผมด้วยนะครับ คราวนี้ในชุด flow ตัวนี้ผมอะซ้อนฟังก์ชันตัวนี้เข้าไปเพื่อให้มันไปบล็อกแล้วก็เปลี่ยนคำนะครับตรงนี้ว่า ค่าไฟเดือนนี้มันเท่าไหร่แล้วก็เอา m payload มาคั่นนะครับเพื่อเอาเอาค่าตัวเลขตัวนั้นมามาหยอดตรงนี้แล้วก็ให้มันเป็นบาทอะไรว่าไปนะครับ ของผมก็จะ ซอยอีกว่าผมจะมีคำสั่งให้มันเปิดลำโพงก่อนเพราะบางทีลำโพง Google Nest เวลามันอ่า standby นานๆมันจะเข้าโหมด sleep ครับ เวลาที่ payload มาเนี่ยบางทีคำต้นๆมันหายไปฉะนั้นไอ้วิธีการผมก็คือผมให้มันเหมือน trigger ให้มัน open ก่อนแล้วก็เร่งเสียงขึ้นมาในระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันถึงจะ ค่อยไปเข้าเงื่อนไขว่าเอาโอเคจากนั้นสามวิปุ๊บก็ให้เข้าไปพูดตาม payload ที่เราใส่มาแล้วก็อันสุดท้ายของผมก็จะใส่เป็น เอ่อของลุงล็อกนะครับเป็นคำสั่ง reset total energy หมายความว่า พอถึง วันที่หกของทุกเดือนในเวลา แปดโมงห้าสิบเก้า เนี่ย มันก็จะทำการส่งไลน์ให้เรานะครับเป็นสรุปค่าไฟของเดือนนั้นแล้วก็ แจ้งออกลำโพงแล้วก็มาสั่ง reset ค่า total energy ที่อยู่บนแดชบอร์ดนี้ทั้งหมดก็จะกลายเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับ จบเริ่มเดือนใหม่นะครับอันนี้คือหลักการที่ผมใช้อยู่บน Loveless เกี่ยวกับเรื่อง Energy ตอนนี้นะครับใครที่สะดวกจะใช้แบบไหนยังไงก็เอาเป็นแนวทางแล้วกันนะครับเพราะว่าผมลองหาโค้ดจากหลายๆที่เนี่ยก่อนหน้านี้มัน ไม่ตรงนะครับแล้วก็เอาไปใช้งานติดติดขัดขัดคำสั่ง node ตรงนั้นตรงนี้มัน ผมก็ apply นะผมก็ไม่ได้เก่งผมก็หาจากลุงล็อกมั่งหาจากพี่ๆในกลุ่มบ้างนะครับเอามาผสมกันแล้วก็พอที่จะถูถ่ายไปในชุดโค้ดที่พออ่านได้บ้างก็ก็เลย กลายเป็นโค้ดชุดนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวผมแปะไว้ที่ description นะใครจะเอาไปใช้ก็ ใช้ได้เลยนะครับก็อย่าลืมว่าในส่วนของชุดโค้ดของผมสิ่งที่ทุกคนจะต้องคอยอัปเดตกับการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าภูมิภาคของคุณนะครับก็คือตัวเลขสามชุด นี้เป็นหลักนะครับรวมค่าบริการแล้วก็ค่า เอฟ ที ณ เวลานั้นด้วยนะครับผมเข้าใจว่า ค่าบริการหรือค่า เอฟ ที เนี่ยน่าจะเปลี่ยนทุกๆสามหรือสี่เดือนไอ้ค่าบริการเนี่ยผมเห็นมันนิ่งมาตั้งนานแล้วล่ะแต่ว่าค่า เอฟ ที เนี่ยเดิมก่อนหน้าก่อนหน้าเดือนสิบคือประมาณเดือนเก้าเลยนะครับมันอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เอ้ย ศูนย์จุดเก้า อะไรเท่าไหร่เนี่ย มันจะอีกละมันจะอีก rate นึงอ่ะมันจะมันจะ ไม่ใช่ rate เนี้ยนะครับฉะนั้นก็ลองดูว่าแต่ละคนน่ะเอาณเวลาปัจจุบันน่ะเอาค่านี้นะครับเมื่อแปลงเป็น ยี่สิบจุดสี่แปด สตางค์ต่อหน่วยเนี่ยเมื่อแปลงเข้าสูตรเราอ่ะมันจะกลายเป็นค่านี้นะครับอย่าลืมนะครับจะกลายเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์สี่แปด ก็เราคอยดูแค่สองค่านี้คือ M Service คือค่าบริการค่า เอฟ ที ที่ต้องอัปเดตไปตามการไฟฟ้าเพื่อให้โค้ดของเราเนี่ย สามารถคำนวณได้อย่างถูกต้องแม่นยำตามหลักคำนวณของการไฟฟ้านครหลวงสำหรับบ้านผมนะครับใครภูมิภาคก็ดูตามเว็บของภูมิภาคแล้วก็เอามาใส่ส่วน body ข้างล่างเนี่ยมันก็จะไปตามเงื่อนไขของตัวเลขที่มันจะแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่นะครับ แต่ถ้ากันถ้านครหลวงก็จะประมาณนี้แหละมันจะแตกต่างกันที่นี่นะครับค่าบริการกับค่า เอฟ ที ที่มันจะผันผวนไปตามเงื่อนไขของรัฐบาลนะครับ ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้กับช่องนี้เป็นกำลังใจในการทำด้วยนะครับคอนเทนต์หลักๆของช่องเรายังไม่ทิ้งนะแต่ว่า ผมอยากจะทำ คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ Tech หรือ Home Automation หรือ Home Assistant เนี่ยควบคู่กันไปด้วยนะครับให้มันมีคอนเทนต์ที่หลากหลายเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งในความชอบที่ผมทำแล้วก็ใช้มาณเวลานี้ก็น่าจะสองปีแล้วครับก็ยังถือว่ายังตอบโจทย์การใช้งานใครที่กำลังมองหาระบบ Home Automation นะครับ ก็ลองดูจากหลายๆหลายๆช่อง YouTube ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วคุณจะรู้ว่า ไม่จำเป็นต้องทำบ้านใหม่นะครับคุณมีบ้านที่คุณใช้งานอยู่แล้วอาจจะเล็กๆหรือว่าอาจจะเป็นบ้านเก่าแล้วก็ตามบ้านผมบ้านเก่านะผมบอกอย่างนี้ก่อนฉะนั้นก็เลยทำให้มัน รู้มากขึ้นแล้วก็จะได้ระวังมากขึ้นนะครับเอาไว้คลิปต่อๆไปผมจะเอามาแชร์ ทำ Home Automation ในเรื่องของ Security เรื่องของการทำแจ้ง alert ไฟเกินไฟต่ำนะครับเช่นสมมติว่าเราวัดได้ว่าไฟเกินไฟต่ำแล้วให้มันชัตดาวน์อุปกรณ์ตัวไหนบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพื่อป้องกันอุปกรณ์เสียหายอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ โอเคฝากกันไว้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ